สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูหนูนาอีกแล้วนะคะ บทเรียนออนไลน์สัปดาห์ที่สิบเอ็ดเรื่องนานาสัตว์โลก ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา เรามาร้องเพลงนานาสัตว์โลกกันก่อนเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยหนึ่งสองสาม มองไม่เห็นเจ้าหมาวิ่งมากับลาสองตัว แมวก็จับเจ้าหนูสู้กินไม่ทันเจ้าวัว งูก็มีแต่หัวไม่เห็นตัวน่ากลัวจังเลย เจ้ากระต่ายตัวน้อยหูมันยาวกระโดดไปมา ต่อไปนะคะ มาดูกันที่ใบความรู้แผนจัดการเรียนรู้ที่หนึ่งรู้จักสัตว์ต่างๆเรื่องสัตว์บกตัวที่หนึ่งที่เราจะมารู้จักกันเลยก็คือช้าง ตัวที่สอง แรด ตัวที่สามลิง ตัวที่สี่ฮิปโป ตัวที่ห้าสุนัข ตัวที่หก กวาง ตัวที่เจ็ดสุนัขจิ้งจอกตัวสุดท้ายเลย ตัวที่แปดอะไรเอ่ยหมี ไปดูกันที่ใบงานต่อไปเลยค่ะ มาดูกันต่อที่แบบฝึกหัดเลยนะคะครูนาจะขออ่านบทความ ข้างนอกให้เด็กๆฟังก่อน โรงเรียนบ้านห้วยไม้หก แบบฝึกหัดแผนจัดการเรียนรู้ที่หนึ่งรู้จักสัตว์ต่างๆเรื่องสัตว์บก ต่อไปให้เด็กๆเขียนชื่อ นามสกุลเลขที่ ตามที่คุณครูให้ไปนะคะ ต่อไปเป็นคำชี้แจง โยงเส้นจับคู่ภาพสัตว์บก ที่เหมือนกัน มาดูฝั่งซ้ายกันเลยนะคะตัวแรก ตัวอะไรเอ่ยแมวตัวที่สอง เสือ ตัวที่สาม ตัวที่สามอะไรคะ เอติ๊กตอกติ๊กตอก แพะ ตัวที่สี่ แกะ ตัวที่ห้า ม้าลาย มาค่ะ เราจะดูกันฝั่งเดียวนะ มาดูซิว่าฝั่งนี้เด็กๆจะรู้กันหรือเปล่า ฝั่งขวามือ มา มาจับคู่กันเลยนะคะ แมว แมวอยู่ตรงไหนเอ่ย มาดูกันซิ ตัวนี้ใช่หรือเปล่า ตัวนี้ เอ๊ะ คุ้นๆนะ หรือจะใช่ มีหู มีหนวด อ่า ใช่แน่เลย เรามากดดูกันนะ หนึ่ง สอง สาม ถูกต้อง มาดูกันที่ตัวที่สองต่อเลยค่ะ เสือ เด็กๆรู้จักเสือกันไหมเอ่ย มาเลย เสือตัวไหนเอ่ย อานะจะเฉลยแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม มีคนไหนผิดหรือเปล่า มาดูกันต่อที่แพะ ตัวที่สามนะคะ แพะอยู่ตรงไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตึ้ง อ่า มีใครถูกไหม ตัวต่อไป แกะตัวที่สี่ แกะอยู่ตรงไหนนะ เหลืออีกสองตัวที่ยังไม่ได้โยงเส้นเลย มาดูกันค่ะ แกะ นะ ตัวสุดท้าย ม้าลาย ม้าลายอยู่ตรงไหนนะ ตัวสุดท้าย แล้ว ตัวนี้ใช่ไหมเอ่ย ลองดูนะคะ จะใช่หรือเปล่า ม้าลายตัวที่มันเหมือนกันก็ต้องลายใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้ครูนาก็ฝากเป็นการบ้านให้เด็กๆได้ทำต่อ กลับไปดูสัตว์บกซิให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกัน ตัวไหนเอ่ยเป็นสัตว์บก กลับไปทบทวน บทเรียนที่ครูนาบอกไปนะคะ เรื่องสัตว์บก วันนี้ครูนาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย